ค่ะอาชีพนักแสดงอย่างเมย์นะคะโหเวลาว่างไม่ค่อยมีหรอกค่ะ ส่วนใหญ่นี่นะคะเมย์ก็ถ่ายละครทุกวัน แต่ตอนนี้นะคะ นอกจากงานละครแล้วเนี่ยเมย์ก็มีเปิดร้านเสริมสวยค่ะ ทั้งเหนื่อยทั้งเครียดเลยล่ะค่ะ เพราะว่าเมย์เนี่ยนะคะจะต้องดูในเรื่องของระบบของบัญชีนะคะว่าจะเป็นรายรับรายจ่ายหรือว่างบประมาณเป็นยังไงบ้างอะค่ะ สิ้นเดือนทีไรนะคะ โอ้โห เมย์ก็ปวดหัวอยู่กับตัวเลขนะคะ วิธีแก้เครียดของเมย์เหรอคะ ส่วนใหญ่ก็ชอบไปร้องเพลงค่ะ ไปร้านคาราโอเกะ เพราะการร้องเพลงนี้นะคะ เหมือนกับว่าเราเนี่ยได้ตะโกนดังๆเลยนะคะ สิ่งที่เราตะโกนไปเนี่ยก็เหมือนกันเราส่งความเครียดออกไปจากเสียงเพลงค่ะ คุณผู้ชมนะคะ จะลองเอาวิธีแบบเมย์ไปใช้บ้างก็ได้นะคะ แค่นี้ก็โอเคแล้วค่ะ ยังไงช่วงนี้ขอตัวก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ